สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้รีวิวรถ L3608 นะครับ คันนี้เก็บสภาพเปลี่ยนยางให้4เส้นนะครับ ราคา 285,000 บาทนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ ยางใหม่4เส้นเลยนะครับ ข้างคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเก็บ เช็ครั่วเช็คซิมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับราคา 285,000 บาทนะครับ สนใจ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์นะครับดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ เดี๋ยว ผมรีวิวให้ดู พี่เล็กถ่ายนะ ถือให้นะ ถือได้เลยครับ หม้อน้ำดีนะครับไม่ เครื่องยนต์ดีนะครับไม่มีไอไม่มีควัน ยางนี้เปลี่ยนให้ใหม่รั่วซึมไม่มีนะครับล้อพวกนี้เก็บเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีจุดรั่วซึม ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เกียร์จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับอันนี้ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับเกียร์ shuttle ที่คอพวงมาลัยนะครับอันนี้ถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะครับตัวนี้ four wheel นะครับขับเคลื่อน ตัวนี้เป็นฝากเกียร์1 2 3 4นะครับ ด้าน ตัวนี้เป็นกระต่ายเต่านะครับเป็น slow เป็นกระต่ายกับเต่านะครับเป็น slow กับ high นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-087-6581 นะครับ คันนี้เช็คระบบพร้อมใช้งานนะครับ ปิดฝาหม้อน้ำหน่อย ฝากเบอร์โทรอีกทีนะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับสนใจก็ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ